สวัสดีค่ะพี่การมาไลฟ์ให้คำปรึกษาแล้วค่ะคุณแม่ท่านใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูกการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะตั้งครรภ์คลอดแล้วก็หลังคลอดค่ะสามารถมาปรึกษากันได้เลยค่ะเจอกันนะคะวันนี้เที่ยงครึ่งเนาะไม่ได้เจอกันหลายวันเลยช่วงเที่ยงครึ่งนะคะสวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาค่ะ สวัสดีทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะคะมีคุณแม่บอกว่าให้พี่กันถามตอบทาง inbox นะคะ ส่วนใหญ่แล้วพี่กันจะเน้นถามตอบคำถามทาง หน้าโพสต์มากกว่านะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช่เป็นคำถามที่เป็นความรักอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นถามหน้าโพสต์เนาะเพราะว่าเผื่อว่าแบบถามพี่กันแล้วพี่กันตอบช้าแต่มีคุณแม่ท่านใดพอจะรู้ข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้มาช่วยแม่ก็มาช่วยคอมเมนต์ได้หรือมีประสบการณ์อะไรเงี้ยก็มาแชร์ให้ฟังได้นะคะแล้วก็มันเป็นการสะดวกด้วยนะคะในการที่ตอบหน้าโพสต์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคุณแม่ไม่สะดวกเดี๋ยวพี่กันจะมีเวลาแล้วเดี๋ยวจะไปดูให้นะคะสำหรับคำถามทาง inbox เนาะ ไม่ว่ากันนะคะต้องบอกขอบอกเลยว่าทาง inbox ก็คือ ไม่ค่อยได้ตอบนะคะใครที่ถามทาง inbox แล้วไม่ตอบต้องแปลกใจนะคะก็คือพี่กันพิมพ์ไว้ข้อความไว้แล้วว่าให้ถามทางหน้าโพสต์ล่าสุดนะคะ สังเกตว่าเวลาลงโพสต์ไหนก็ให้ไปถามโพสต์นั้นได้เลยนะคะ สมมติว่าพี่กันเพิ่งลงโพสต์เนี่ยล่าสุดอะไรก็ยิงคำถามเลยไม่ต้องเกี่ยวกับเนื้อหานะคะ ก็สามารถถามได้ตลอดเพราะว่าแสดงว่าวันนั้นถ้าพี่กันลงโพสต์นั้นแสดงว่าพี่กัน พร้อมจะตอบอย่างคลิปสมมติว่าพี่กันลงคลิปตอนเช้าเนาะพี่กันจะลงคลิปตอนเช้าเนี่ยพี่กันลงไว้เพราะว่าพอ คุณแม่ถามคำถามไว้พี่กันจะพอมีเวลาตอบนะคะ มาคำถามแรกนะคะ คุณแม่ ดวงพรเนาะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจสวัสดีแม่ปุ้ยฝ้ายสวัสดีคุณแม่น้ำทิพย์นะคะ ท้อง7เดือนน้องดิ้นเบาลงแต่ดิ้นเกินวันละ10 ครั้งปกติไหมคะ ปกติค่ะคือทางการแพทย์ไม่ได้มีบอกว่าดิ้นเบาหรือดิ้นแรงจะมีผลอะไรต่อสุขภาพเด็กแต่บอกว่าคือถ้าไม่ดิ้นนะคะ นั่นคือปกติหรือว่าดิ้นน้อยกว่าวันละ10 ครั้งนะคะ คุณแม่นพวานน้องนอนกลางวันน้อยมากรวมกันแค่2 ชั่วโมงค่ะทำยังไงดีคะจะมีผลเสียไหมให้คุณแม่ดูว่ากลางคืนนอนดีไหมน้องเจริญเติบโตดีไหม อารมณ์เป็นยังไงพัฒนาการเป็นยังไงแค่นั้นพอ คือ แต่ก็คุณแม่ก็พยายามทำให้นอนมากที่สุดด้วยนะแต่คือจะบอกว่าคือเด็กสมัยนี้บอกเลยว่านอนน้อยมากพี่ว่าไม่ใช่ปัญหาของคุณแม่คนเดียวแน่นอนเป็นปัญหากับคุณแม่อีกหลายๆคนที่กันเจอคำถามเนี้ยบ่อยมากรวมทั้งถึงตัวลูกพี่กันเองเนี่ยก็เป็น ในเรื่องของนอนน้อยไม่ยอมนอนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแต่เราก็พยายามเต็มที่แหละ ทุกวันนี้ก็เจริญเติบโตปกตินะคะคุณแม่คุณเพชรราธรถามว่าลูกหย่านมมากเจ็บลูกหย่านมเจ็บนมมากทำยังไงดีนะคะ ถ้าแม่ไม่ไหวให้แม่บีบน้ำนมระบายนิดหน่อยใช้มือบีบแต่ไม่ต้องให้เกลี้ยงเต้านะคะแล้วก็ให้กินยาพาราลดไข้ประคบเย็นช่วยถ้าเกิดมีการเต้านมบวมแดงอักเสบอันนี้คือไปพบหมอนะคะแสดงว่าแม่มีปัญหาของเต้านมอักเสบแล้วค่ะสวัสดีคุณก้อยนะคะ แม่ให้นมลูกสามารถทำศัลยกรรมได้ไหม ศัลยกรรมต้องดูก่อน ถ้าศัลยกรรมนะคะเป็นการฉีดยาชาแม่ให้นมได้ ผ่าตัดเนี่ยคุณแม่ให้นมเนี่ยทำได้การผ่าตัดเนาะ แต่ปัญหาคือในเรื่องของการกินยาหลังจากผ่าตัด คุณแม่ที่ให้นมลูกอาจจะมีปัญหาเรื่องของ กินติดเชื้อแล้วก็กินยาเนี่ยถ้ายาบางตัวเนี่ยแม่ให้นมลูกสามารถทำได้กินได้แต่ถ้าเกิดยาบางตัวเกิดเป็นเชื้อที่ค่อนข้างแรงแล้วหมอจำเป็นต้องใช้ยาแรง ยาบางตัวก็อาจจะทำให้เราให้นมลูกไม่ได้ นะคะ ดังนั้นถ้าพี่กัลจะแนะนำนะคะ ถ้าคุณแม่รอได้รอก่อนรอเราเลิกนมก่อนนะคะเราก็จะได้สบายใจเพราะบางทีถ้าเกิดผ่าตัดไปหรือว่าศัลยกรรมไปแล้วมันเจ็บปวดทรมานน้ำนม เราก็อาจจะหดหรือว่าเราก็ไม่มีแรงลุกขึ้นมาปั๊มนมกลายเป็นว่านมคัด มีก้อนเต้านมอักเสบเอาต้องมารักษาเต้านมกันอีกค่ะทีนี้นะคะกลายเป็นอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อตัวคุณแม่ด้วย นะคะก็อยากให้พิจารณาดีๆแต่หากมีความจำเป็นเร่งด่วน ก็ ตัดสินใจดูเนาะ ก็มีแม่หลายท่านบางทีแบบคือคุณแม่เนี่ยต้องรักลูกอยู่แล้วส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะรีรอหรือว่ารอไปก่อนอย่างเช่นวันก่อนมีคุณแม่ท่านหนึ่งมาหาพี่กันเนาะมีเผอิญมีปัญหาเรื่องถุงน้ำตรงปาก ในตรงเนี้ยค่ะซึ่งคุณแม่ก็รอจนเลิกนมอย่างคือรู้ตั้งแต่ช่วงให้นมนะแต่ว่าด้วยความที่มันไม่ได้ร้ายแรงหรือว่ารุนแรงก็เอาออกทันที คุณแม่ก็รอจนถึงหย่านมคุณแม่ก็ แต่คุณแม่ยังหย่าไม่ดีนะเริ่มลดรอบคุณแม่คือเริ่มแบบลดรอบแบบ น้องดูดน้อยลงแล้วคุณแม่ก็เลยเอามาเอาออกแล้วก็ไปตรวจผล ชิ้นเนื้ออะไรไปอันนั้นอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยคือแบบ ช่วงที่ให้นมเยอะๆหรือว่ายังให้นมเป็นหลักเนี่ย ให้แบบทำอะไรเนาะ รอสักขวบหนึ่งก็ยังดีหรือว่า6 เดือนขึ้นไปก็ได้นะคะ วันนี้อาจจะตอบคำถามแต่ละคำถามค่อนข้างนานเพราะว่าวันนี้พี่แกไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรอยากจะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่นะคะแต่ขอเพียงแค่แชร์ให้พี่การนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอตอบคำถามทางนี้นะคะให้นมลูกกินน้ำมะพร้าวสกัดเย็นได้ไหมกินได้เลยค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ